ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ ทดสอบสินค้านะครับ ตัวนี้จะเป็นปืน วินกัน นะครับ ขนาด สองจุดห้า นิ้ว สวยงามนะครับ งาน สวยงามมาก เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกปลอกกระสุนนะฮะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ต เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ทรงของปืนเนี่ยจะทำมา คล้ายกับของ สมิธ นะครับ เป็นงานไต้หวัน โม่หมุนนะครับ ตัวนี้สวยงามมาก ลักษณะงาน ละเอียดมากนะครับ ตรงด้ามปืนตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของยี่ห้อนะฮะ วินกัน ตัวนี้อัดแก๊สไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาใส่แก๊สตัวนี้จะเป็นระบบ CO2 นะครับ เป็นแก๊สหลอด นะฮะ จับตรงนี้นะฮะ แล้วก็ค่อยๆดึง ดึงเสร็จก็ง้างขึ้น ตรงนี้จะไปจะเป็นตัวใส่แก๊สนะฮะ หลอดแก๊ส CO ทู ตัวนี้ก็จะเป็น ลูกบิด พอจะใส่เนี่ย เราจะเอาแก๊สตัวนี้ ใส่ลงไปนะครับ ในช่อง แล้วก็ บิดลูกบิดตัวนี้ ให้ดันแก๊ส เข้าไป มันจะมีเสียงดังนิดนึงครับ เสียงของลม นิดนึง แล้วก็ดันเข้าสุดเลยครับ ตอนนี้ก็สามารถใช้ได้ เสร็จแล้วก็ปิดฝาลงไป พับตรงนี้นะฮะ เรียบร้อย ตัวปืนแรงพอสมควรนะครับ ก็ เล่นด้วยความระมัดระวังนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีโลโก้ นะครับ Made in Japan โลโก้วินกัน บางคนถ้าไม่ชอบโลโก้ตัวนี้ก็สามารถเอาโลโก้ของ ของแท้นะครับ ของสมิธเขามาใส่ได้เลย เป็นทองเหลือง หาซื้อได้นะครับ แล้วแต่ความชอบ บางคนก็ชอบความสวยงามเนาะ สะสม เล่นเป็นการกีฬานะครับ ได้ ตัวนี้ สองจุดห้า นิ้ว นะครับ ใส่ได้ทั้งลูกเซรามิก ลูกแก้วที่เป็นกลมๆนะฮะ ใส่ได้ ที่แถมมาก็จะมีเจ็ตโหลด นะครับ เจ็ตโหลดเวลาใช้ก็คือ ใส่ตัวปลอกกระสุนลงไปนะฮะ บางคนก็ไม่ชอบใช้ตัวนี้ ชอบอารมณ์แบบใส่ทีละลูกมากกว่า นะฮะ แล้วก็ดันดันท้ายนะฮะ แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาจะดังแกลกตัวนี้ก็จะล็อกเลย แล้วก็ใส่ลูก เข้าไปนะฮะ ลูกลูก เซรามิกก็ได้นะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า ลูกเซรามิกนะฮะ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลย นะฮะ ใส่เข้าไปให้จนครบเลยแล้วก็ มาใส่ที่ตัวโม่นะฮะ ดันไปข้างหน้านิดนึงนะครับ ดันนิดนึงแล้วก็ ใช้นิ้วกดตรงนี้ นะฮะ เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ใส่ลงไปนะฮะ ตัวแกนตรงนี้ สังเกตนะฮะ แกนตรงนี้มันจะมาดันแกนกลางของเจ็ตโหลดที่อยู่ตรงนี้ แล้วมันก็จะใส่เข้าไปอัตโนมัติเลย มันจะ เนี่ยฮะ เสียงดังแกรกแล้วจะเด้งคืนออกมาแล้วก็ดึงออก เรียบร้อยครับ ก็ดันเข้าไปเหมือนเดิม นะฮะ เสร็จเรียบร้อย ก็สามารถยิงได้เลยนะครับ ไปทดสอบนะฮะ ตัวนี้สวยงามนะครับ แล้วก็ ส่วนความแรงของมันเนี่ย วัดแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บวกนะครับ ความเร็วของลูกกระสุนนะฮะ ตรงนี้จะมีนิดนึงก็คือ ถ้าเกิดว่าเลื่อนไปข้างหน้าจะเป็นการปลดโม่ออกนะครับ แต่ถ้าเลื่อนมาข้างหลังอย่างเงี้ย จะเป็นเซฟ ก็คือไม่สามารถไกได้เลย นะฮะ ตัวนี้ก็ ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ตัว สามารถยิงแบบ กดยิงได้เลยอย่างนี้ หรือว่าไกด์แล้วยิงเพื่อความแม่นยำนะครับ อย่างนี้ นะฮะ ได้ แล้วก็ แรงทีเดียวนะครับ อุปกรณ์เสริมที่ติดมาก็จะมีตัวต่อเลเซอร์ หรือว่าตัวต่ออุปกรณ์เสริมอื่นๆ ซึ่งจะมาครอบอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีตัว เจ็ตโหลดที่แถมมาให้ สวยงามครับ ตัวหลอดแก๊สก็ เวลาเราหมุนเข้าไปก็อย่าหมุนให้แน่นมากนะครับ เพราะว่าข้างในจะมีโอลิงอยู่ บางท่านที่เล่นอยู่แล้วเนี่ยจะมี ซิลิโคนกระป๋องเนาะ ตัวนี้จะมีโอลิงอยู่กับตัวข้างใน ข้างในตรงนี้นะฮะ ตรงข้างในตรงนี้นะฮะ จะมีโอลิงอยู่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระโหลกเก็บแก๊สก่อนที่จะปล่อยออกมาหาปลอกกระสุนนะครับ ตรงนี้ถ้าสามารถเอาซิลิโคนฉีดเข้าไปได้เนี่ย มันก็จะถนอมเนื้อ ของ ตัวโอลิง นะครับ ให้คืนสภาพ บางทีมันโดน ตัวแก๊สตัวเนี้ย บดอยู่จนแน่นแล้วก็เป็นเวลานาน บางทีไม่ได้เล่นนานๆนะ ตัวโอลิงมันจะเสื่อมสภาพนะครับ บางครั้งมัน มันเสื่อมสภาพจนไม่สามารถคืนคืนสภาพเดิมได้แล้ว อันนี้ต้องเปลี่ยน แต่ถ้าเราฉีดตัวซิลิโคนเข้าไปเนี่ย มันจะสามารถช่วยยืดอายุการใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่แพงครับ สามารถหาซื้อมาเล่นได้ สะสมก็ได้ครับ หรือว่าจะเล่นเพื่อการกีฬาก็ได้ อารมณ์ก็ได้เหมือนปืนจริงๆเลยครับ น้ำหนักเนี่ยหนักเหมือนปืนจริงๆเลย เพราะว่าทำจากโลหะทั้งหมดนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้ถือไปในที่ชุมชนนะครับ เวลาจะพกพาไปเล่น ก็พยายามให้เก็บให้มิดชิดนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีคนเขาเข้าใจผิด คิดว่าเป็นปืนจริงๆเนาะ ก็ไม่แนะนำนะครับ ให้เอาไป เอ่อ ควักโชว์ตามที่สาธารณะนะฮะ เพราะตัวนี้เหมือนมาก เหมือนมากๆ สวยงามครับ เป็นรุ่นที่ฮิตอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็ เอ่อ คนชอบสะสมกันเยอะนะฮะ แล้วก็แรงสวยงามนะครับ ปรับแต่งได้ โอเคครับ ก็ทิ้งท้ายไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ